สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วกับแกะพัสดุ EP เท่าไหร่ป๊า
สามนะ
3เหรอ
พัสดุของเด็กจิ๋วนะ
ก็คือว่าตอนที่เขาไปจีนก็นึกว่าเก็บกดแบบว่าอยู่จีนเหงาแบบไม่แบบอยากกลับบ้านก็เลยแบบสั่งของแก้เครียด แต่ตอนนี้กลับมาแล้วเป็นเดือนแล้วมันก็ยังส่งมาเรื่อยๆบอกน้องพิมพ์ทำไมมันยังมามันบอกอ๋อสั่งนานแล้วมันเพิ่งมาส่งจริงเหรอใช่
จริงเปล่า
มันไม่ใช่นะมันมาเรื่อยๆแต่อันนี้ก็คือเขาซื้อของเขาเองนะแต่ว่าจะบอกว่าบางเมื่อกี้แอบดูมีบางชิ้นมีของแม่ปะปนมาด้วยเหมือนกันว่าแต่รูปแต่จริงๆแม่ก็สั่งเหมือนกัน
นับก่อนอยู่มีกี่ชิ้น
ตอนนี้วันนี้ใช่ไหมอันนี้ของวันนี้จริงๆแล้วมันมีมาทุกวันแล้วก็เราก็ทยอยแกะไปเรื่อยๆแต่มีช่วง 2-3 วันนี้ที่เราแบบสะสมมันยังไม่ได้แกะเพราะว่ายุ่งๆอยู่อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบอ้าวแค่ปล่อยไว้แค่ไม่กี่วันวันนี้มาดูมันเยอะขนาดนี้เลย1อ่ะปานับสิ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14มีที่แกะแล้วด้วย15อันนี้ของแม่10ประมาณ15ชิ้นวันนี้นะคะอันที่แกะแล้วอันนี้ให้ดูก่อนเลยไหม มันคือที่จับเขาเรียกว่าที่จับแมลงแต่แม่จะเอาไว้จับจิ้งจกเพราะว่ามันชอบมีจิ้งจกมาแล้วแบบว่าจะต้องจับออกไปใช่ไหมทีเนี้ยเขาก็ทำอย่างนี้ค่ะสมมติว่ามันวิ่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็ทำอย่างนี้ค่ะเราต้องเปิดมันก่อนนะอย่างนี้มันมีที่เลื่อนเปิดปิดเห็นปะ
โอ้โห
แล้วเราก็ไปแนบมันอย่างนี้เคาะให้มันเดินเข้ามา
ตามไม่เชื่อมันจะได้ผล
พอเดินเข้ามาเราก็อย่างนี้อ่ะเราว่าน่าจะได้เพราะจากการที่เราเคยจับบางทีเราเอากล่องอะไรไปครอบมันเงี้ยแล้วเราจะเอามันออกไปข้างนอกมันยากมากเลย
มันมีวิธี
จับได้ทั้งแมลงสาบและจิ้งจก
ง่ายกว่านั้นเยอะคุณแม่
คือ
เรียกพี่สา
เดี๋ยวพี่สาแล้วถ้าพี่สาไม่อยู่ล่ะ
พี่สาคือมือเปล่าจับปุ๊บ
เอามือเปล่าจับ
ด้วยความรวดเร็ว
แต่ถ้าเป็นหนอนพี่สาไม่จับนะ
อืม
เขากลัว เนี่ยอ่ะเนี่ยแม่ว่ามีประโยชน์
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเด็กจิ๋วใช่ไหม
นี่แม่ซื้อเองอันนี้ก็มีอีกของแม่เอากรรไกรเมื่อกี้ออกอยู่นี่ คือแม่ซื้อมาแล้วชิ้นหนึ่งแล้วแม่คิดว่ามันน่าจะได้ผลแม่ก็เลยซื้อมาอีก3ชิ้น เพราะว่าแม่ว่ามันน่าจะต้องใช้หลายๆที่มันคือ เครื่องเสียบปล่อยคลื่นเสียงออกมาไล่จิ้งจกอีกแล้ว <laughs> มันก็เป็นอย่างเงี้ยนะแม่ซื้อมาอันนึงแล้วก็ไปใช้ตรงหน้าโต๊ะเครื่องแป้งน้องพิมพ์ใช่ไหมแล้วแม่ว่ามันแม่ไม่เห็นมันมาเป็นนานมากแล้วแม่คิดว่าได้ผล
ฮะ
ก็เลยซื้อมาอีกมันเป็นเซต3อันแล้วจะราคาถูกแล้วก็เสียบไว้แล้วตรงที่เสียบอะ
เดี๋ยวคุณแม่ ก็เครื่องแบบนี้เขาบอกมันไม่ได้ผลเนี่ยเหรอ
ในผลไม่รู้เหมือนกันมันส่งคลื่นเสียงมากินมันดังอีอย่างเงี้ยเราได้ยิน
เออ
หรือว่าเราเป็นจิ้งจก
มันเรียกหรือเปล่ามันเรียกเพื่อนมาเปล่า
ไม่มันไม่มีเลยมันไม่มีมานานแล้ว
เหรอ
เราก็เลยเราคิดว่าได้ผลแต่แล้วเราสั่งมา1อันก่อนเราก็เลยสั่งมาอีก2อันเอ้ย3อัน เดี๋ยวจะเสียบให้ทั่วห้องพิมพ์เลย
แต่มันจะ ได้ยินปุ๊บมันก็จะวิ่งไปจุดอื่นเนี่ย
มันก็จะออกจากห้องไปมันจะไม่มาตรงนั้นไงเข้าใจไหมมันจะไม่วิ่งเข้ามาอ่ะมาแกะต่อไป
เหรอ เอาไอ้ของชมพูออกก่อนละกันนี้รู้เลยคืออะไร
Flower No คือตอนนั้นน่ะรีวิวไปแล้ว แล้วก็ที่เขารีวิวต่างหากไปแล้วเขาสั่งซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงเขาอะเขาแบบอยาก ได้ Flower No มากเขาก็ซื้อมา
อันนั้นเซ็ตใหญ่แล้วนะ
เซตใหญ่แล้วแต่ว่า มันมีบางอย่างที่เขาชอบแล้วมันไม่ได้ <laughs> แล้วจะ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ให้เด็กจิ๋วรีวิวเอง
แต่ว่าเดี๋ยวแกะออกมาให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงแต่มันน่าจะเป็น
เออ
Flower No แหละมาดูแล้ว โอ้เขาแพ็คมาอย่างดีมาก อันนี้ถ่ายวิดีโอ อะไรฮะ Flower No มาอ๋อไม่รู้เอาวิ่งมาเลย <laughs> ตอนแรกบอกว่าอนุญาตให้แม่แกะให้หมดได้นี่มาเลยดีใจ
สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วนอนอยู่ตรงนี้
มาเดี๋ยวหนูค่อยมารีวิวนี้ต่างหากไง
อุ้ยอุ้ยสวยสวยพิมพ์ดูดิเป็น ซีรีส์หอยมุกอ่ะแกะดึงออกมาสิ
ฟ้ามีคำถามไหมเด็กจิ๋วอันนี้ฟ้ารู้ละอันนี้คือสะสมใช่ไหมไม่ได้ซื้อมาใช้ใช่ไหม
ฮะ
ไซส์
อ่ะใส่
ใช้
ใช่ค่ะ
แล้ววันก่อนนะใช้อีอันที่เป็นอะไรนะสตรอเบอรี่อะไรนั่นน่ะแล้วทำแป้งตก
แตกหมดเลยเศร้ามาก
แตกหมดเลยอ่ะแป้งนะแล้วแต่เอาตะกลับมาเลยเก็บไว้เสียดายมาก อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวให้ค่อยให้รีวิวค่ะ แค่บอกก่อนมันคืออะไรคะ
Shells อะไร
เครื่องสำอางค่ะ
เครื่องสำอางยี่ห้อ Flower No อ่ะเอาไป
มีสองกล่องนี้ค่ะ
เลยค่ะเอาไปเลยค่ะมีสองกล่องอ้าวทำไมมีสองกล่องอ่ะซื้ออะไรมาบ้างอะลูก อุ้ยทำไมอันนี้หนัก
สั่งซ้ำเนี่ย
หนักมากนี่ดีใจมากเลยเหรอ
ดีใจมาก
อุ้ยอ้าวอันนี้ก็เหมือนกันนี่เป็นหอยซื้อมาสองอันเหรอซื้อมาซ้
ซื้อซ้ำ
ฮะ
ำเอ๋
ใช่เหรอ แต่หนูไม่มีสั่งเป็นเซตเลยหนูสั่งเป็นกล่องแบบว่าชิ้นเดียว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 
อันนี้ เออใช่แต่ทำไมมันมาเป็นหอยเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ไม่รู้ข้างในเหมือนกันหรือเปล่า
เหมือนเป๊ะ
คือไซส์เดียวกัน
เหมือนกันเป๊ะเชะเดะเลย สั่งผิดเหรอ
คืออะไรอ่ะ
เดี๋
ไม่เดี๋ยวดูก็รู้ข้างในมัน
ยวเขาจะรีวิวแยกค่ะ
ตื่นเต้นมากวิ่งมาอย่าง
เอาไปเลยได้ยินหูผึ่งเลยอ่ะอันนี้มันนี่แกะแล้วเป็นเสื้อเหรออันนี้เราขออนุญาตเขาหมดแล้วใช่ไหมคะขออนุญาตนะคะ ก็คืออันนี้คือปกติพัสดุอ่ะเราก็จะแกะให้น้องพิมพ์อยู่แล้วเพราะว่ามันจะมีฝุ่นเลอะๆแล้วเขาเป็นโรคแพ้ฝุ่นไง ก็เลยต้องแกะแล้วก็เดี๋ยวเสื้อผ้าอย่างนี้ก็เอาไปซักเลยอุ้ยไม่ใช่อ่ะ
อย่าบอกว่า
กระเป๋า
ปลาเก๋า
ปลาเก๋าพิมพ์นี่กระเป๋าหนูซื้อเหรออันนี้
ค่ะ
โอ้ยกระเป๋าน่ารักกิ๊กกุตอนแรกนึกว่าเสื้อเอาวางตรงนี้ก่อนอ่ะแต่อันนี้น่าจะเป็นเสื้อแหละ
ผมก็วันนั้นผมนานมากนะคะ
หรอทำไมมันเพิ่งมาลูก
221.45 บาท
อันนี้อะไรอะลูก ผ้าเช็ดมือเหรอ
เสื้อแบบนี้
อ๋อเสื้อนี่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 อย่างงี้
แล้วเดี๋ยว
เสื้อ
ปลาเล่นมุกนะตอนแรกปลาพูดกระโปรง
เสื้อ
เรื่องจริง
เสื้อจริงๆเสื้อจริงๆค่ะ
เสื้ออันนี้เขาเรียกว่าเสื้อคอกระเช้า
เสื้อของเจ้า <laughs> ไม่ใช่มันเป็นแบบเสื้อวัยรุ่นมั้งเขาเรียกเสื้ออะไร
เอออันนี้ไม่ได้สั่งอ่ะ
ฮะ ไม่ได้สั่งเหรอ แต่เขาเก็บเขามาเก็บเงินหรือเปล่าเขาเก็บเงินไปแล้วหรือเปล่ามันชื่อหนูเอ๊ะหรือว่าไม่ใช่ชื่อพิมพ์เอาไม่ได้เมื่อกี้มันไม่มีซองแล้วอะหรือของอาม่าสั่งมา
ตลกแล้ว
น้องพิมพ์สั่งหรือเปล่า
ไม่ได้สั่งหน้าตาแบบนี้นะคะ
แต่ว่ามันมีหลายครั้งที่สั่งของมาแล้วไม่ได้ตรงปกนะใช่ปะ แต่ก็ไม่ได้ละเพราะว่าเราแกะไปตั้งแต่วันก่อนนี่อะไรอ่ะจิ๋วนี่อะไรอะลูก อย่าบอกว่ากระเป๋าอีกแล้วนะ ปลาเก๋าเหรอ
อ๋อหนูสั่งใช่
อ้าว สั่งจนลืมอ่ะ สั่งจนลืม อ่ะอันนี้นะคะกระเป๋าพิมพ์ ทำไมมันน่ารักกิ๊กกู้อย่างเงี้ย โอ้เอาแล้วมันควรจะมีสายด้วยหรือเปล่า อ๋อโอ้โหดูสาย
โอ้โหตัวตึงตึงโป๊ะมาก
ตะลึงตึงโป๊ะป๋าตกใจ
สายที่ใช้
ไม่พิมพ์สายมันเป็นมุกดูดิเห็นหรือเปล่า
เหลือค่ะ
โอ้ ตายละตะลึงตึงโป๊ะป๋าช็อก เราต้องตัดดีๆเราเคยตัดแล้วของข้างในขาดไปด้วย อันนี้คือ มันคือเสื้อมั้งน่าจะเป็นเสื้อ อันนี้เป็น ทางไหนอ่ะอ๋อ เสื้อแมวอุ้ยเสื้อแมวแล้วทำไมตัวมันกว้างๆสั้นๆอย่างเงี้ยคะวัยรุ่นใส่เหรอ
ไอ้สีเหลืองๆคืออะไรคะ
เอ้ยนี่สีเหลืองอ๋อไว้พาดไหล่อย่างเงี้ย
โอ้
แบบไหล่หลุดข้างหนึ่งไงอย่างเงี้ยไหล่หลุดข้างหนึ่งพาดอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างงี้
เก๋มาก
เก็บ <laughs> เสื้อแมว
ตอนแรกบอกเสื้อแมวดูว่าเอามาแบบให้แมวใส่
ให้แมวใส่ไม่ได้เสื้อลายแมว เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะมันเขียนหน้าปกว่าอะไรป่ะเครื่องประดับเสื้อผ้าทารก
อืม
ทำไมเขียนอย่างเงี้ยคืออะไรอ่ะ อะไร พิมพ์อันนี้สั่งเปล่า
ไม่ใช่ค่ะมันคือหมอนเอาไว้นอนในค่ะ
เดี๋ยวครูก็ยืดอีกอ่ะอันนี้นะคะ มันเป็นแบบอันนี้เอามือซุกไปใช่ป่ะก็นอน น้องพิมพ์บอกว่าสั่งมาเอาไว้นอนนะคะน่ารักไหมเป็นอะไรเนี่ย หมีหรือหมาหรือแมวก็ไม่แน่ใจนะคะอ่ะต่อไป อันนี้ จะเป็น อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้แม่สั่งให้เขาคือมันเป็นไอ้ พู่กันน่ะชุดพู่กันที่ไว้ ไอ้วาดภาพแคนวาสสีน้ำสีน้ำมัน
โหตอนนี้เขากำลังทำงานศิลปะเดี๋ยว่เละอะไรตรงนู้น้
ใช แล ววันนั้นน่ะมันเห็นเขาใช้อันที่มันแบบมากับชุดสีอ่ะมีแค่อันเดียวแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรมันไม่พอบางหัวเขาก็ไม่ครบแล้วก็ใช้ไม่เพียงพอแม่แล้วนั่นมันชุดแล้วแบบถูกมากเลย10 กว่าบาทอะไรเงี้ยได้ตั้งหลายอันก็เลยซื้อมาให้เขาอันนี้แม่ซื้อเอง
เป็นแบบอันโง่ๆเหรอ
ฮะ ใช่เราไม่รู้ว่าต้องเอาแบบแพงไหมถ้าแพงคือแพงไปเลยนะ
ไหนคือปังงงมากสมัยก่อนผู้กันสำหรับเด็กอ่ะสมัยก่อนเนี่ยคือผู้เรา
ยี่ห้ออะไร สง่ามายุระ
เออมันคือแพงมากมันต้องแบบหางม้าอะไรแบบไม่ใช่หรอเดี๋ยวนี้มันยังไงอ่ะ
ใช่ เออ มันถูกมากเลยมันถูกมากๆซื้อจากจีนส่งมาจากจีนของป๊าป๊า
เหรอ คือ
หลอดไฟจะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวนี้นะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเสื้อผ้าของใช้ของกระจุกกระจิก หลอดไฟฟ้ายังซื้อออนไลน์เลยไม่ไปซื้อที่ห้างแล้วเพราะว่าอะไรป๊าทำไมถึงซื้อที่ห้างไอออนไลน์นี้
มันถูกกว่า
มันถูกดีใช่ไหมคือป๊าเบื่อมากแบบมันเสียบ่อยไอ้หลอดอันเนี้ย LED อ่ะใช่ป่ะป๊าก็เลยแบบเอาถูกๆแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยลองดูลองสั่งมาใช้ดู
นี่ก็ไม่ถูกนะนี่ก็ฟิลิปนะ
อ้าวอ๋ออันนี้ฟิลิปเหรออ๋ออันที่ถูกนั้นไม่เอาแล้วลองสั่งซื้อมาใช้หลอดหนึ่งแล้วไม่เอา
อืม แสงมันไม่สวยมันไม่ใช่ไม่ดีนะแสงมันไม่สวย
อ๋อไอ้ป๊าต้องการแสง cool white
เราต้องการแบบ4,000 เคลวินอ่ะ
4,000 เคลวิน
ยี่ห้ออื่นมันไม่มีมันจะเป็นแบบ3,000 6,000อะไรเงี้ย
ดูตรงไหนว่า 4,000 เคลวินอ่ะ มันบอกไหมถูกหรือเปล่าแต่ว่าเป็นสี cool white ถูกแล้วใช่ไหม
เนี่ยครูไว้ 4,000เคลวิน
อืม
เพราะว่ามันแสงบ้านเรามันจะประมาณ4,000เคลวิน
คือมันจะมีแล้วแต่ว่าเคลวินก็คือ แสง
อุณหภูมิสี
อุณหภูมิสีที่ออกมาบางทีมันจะอมเหลืองหรือขาวสว่างจ้าเหมือนอย่างกับเซเว่นหรืออะไรเงี้ย
อันนี้มันจะกลางระหว่างขาวกับส้มนะ
ขาวกับเหลืองขาวกับส้ม
ถ้าเผื่อส้มเลยมันจะประมาณ6,500เคลวิน 6,000
ส้มเลยก็ไม่เอา
แต่ถ้าเผื่อคูลเลยอะไว้เลยขาวเลยมันจะประมาณ3,000อันนี้ 4,000
อ๋อ ประมาณนี้ป่ะสีประมาณนี้ป่ะอาจจะเทียบยากอันนี้มัน GU10 คนละแบบแล้วก็อันนี้รู้สึกป๊าจะสั่งให้แม่สั่งนะมันเป็นของพิมพ์อีกแหละ
มันเทียบกันยากคนละใช้กัน เป็นแคนวาส
เป็นแคนวาสวาดรูปแกะไหม
อันนี้เป็นแคนวาสเลยเป็นผ้าใบเลย
อย่างนี้ ใช
แล้วก็วาดสีน้ำลงไปสวยเลย
่ แบบนี้นะคะ
ราคาไม่แพงซื้อในเว็บ
ซื้อมากี่อันเนี่ย
อันนี้3
3แล้วมีอันเล็กอีกอันนึงอ่ะป่ะ
อ๋อซื้อ4อัน
นี่ อ่ะอันนี้ซื้อมา
ให้ระบายให้เต็มที่
ใช่แล้วเรามีขาตั้งมีอะไรแล้ววันนั้นรีวิวไปแล้วใช่ป่ะ
อืม
อ่ะต่อไป นี่อะไรอ่ะ อ๋อ จักกะบี้ <laughs> คือเรื่องของเรื่องมีอยู่วันหนึ่งไปเดินห้างแล้วดันจำไม่ได้ว่าเดินที่ไหนแล้วไปเจอจักกะบี้รสทรัฟเฟิลใช่ป่ะรสทรัฟเฟิลแล้วก็แบบเอากลับมาที่บ้านแล้วก็หลายวันผ่านไปแล้วพิมถึงได้ชิมแล้วพิมก็บอกอุ๊ยแม่ไม่น่าอร่อยมากเลยนะอร่อยมากๆอะไรเงี้ยซื้อมาอีกอ่ะทีเนี้ยไม่เจอที่ห้างที่เราไปแล้วก็ แม่ก็จะพยายามสั่งออนไลน์ก็ไม่มี เดินตั้งหลายวันก็ไม่มีในที่สุดก็เลยอ่ะสั่งใน Shopee แล้วกันเป็นจักกะบี้อันเนี้ยสั่งมา แล้วปรากฏว่าพอสั่งมาเสร็จวันนี้ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวเจอ <laughs> ในท็อปเลยอ้าวทำไมมีล่ะ
ในท็อปธรรมดานี่แหละ จักกะบี้คืออะไรฮะ
จักกะบี้คือไอ้ขนมที่มันเป็นมันฝรั่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวแกะมาให้ดู น้องพิมว่าชอบกินจริงๆแล้วอ่ะรสมันจะมีรส original ก็คือสีออกเขียวๆใช่ไหมแล้วก็รสสีส้มๆจำได้รสอะไรแล้วก็มีรสโนริสาลายแล้วตอนนี้เขาทำรสใหม่ออกมาเป็นรส เห็ดทัฟเฟิลแล้วดูสิแม่ซื้อมามากมายเลยอ่ะ
นี่คือมันเป็นแบบ
ยกโหลมาเลย
import from Japan เลยป่ะหรือ
ไม่อันเนี้ยมันเป็น
เป็นในไทยเหรอ
ไม่รู้ import หรือเปล่าคือเมื่อก่อนจักกะบี้อ่ะมันจะต้อง import มาจากไม่ฮ่องกงก็ญี่ปุ่นใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันเป็นของไทยแล้วแบบว่ามันเป็นเขียนว่าจากะบี้
อืม
นี่ไงมันผลิตโดย ตืดๆอยู่นิคมอุตสาหกรรมบางปู
อ๋อเป็นในไทยแล้ว
มาผลิตในไทยแล้ว
พอกี่บาทนะ30 กว่าบาทนะรู้สึก
ใช่ใช่เนี่ยเป็นรุ่นเนี้ยรุ่นทรัฟเฟิลเนี่ยอร่อยมากน้องพิมบอก
ซื้อมาเต็มเลย
มีทั้งหมด2โหลหนึ่ง12แล้ววันนี้ซื้อมาอีก2เป็นทั้งหมด14ห่อกินให้เบื่อกันไปข้างหนึ่งเลยนะคะ โอเค หมดแล้วนี่ มีอะไรอีกไหมคะหมดแล้วก็ลากันไปก่อนนะคะวันนี้กับ พัสดุต่างๆซึ่ง
ไม่เยอะไม่เยอะ
ยังไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดยังไม่รีบแกะอะไรก็จะสะสมไว้แล้วมาแกะกับท่านผู้ชมดีกว่าสนุกดีดีไหม
อืม
โอเคค่ะลากันไปก่อนบ๊ายบาย